สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรเนี่ย
จุ๋มเออ
ส้มโอทองสยามนะครับ อันนี้จากสวนของลูกค้าที่ซื้อต้นพันธุ์จากเราไปปลูกนะครับ ติดลูก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพิ่งเก็บไว้ปีแรกนะครับ แค่2ต้นเองนะครับ มีประมาณ 50-60 ลูกนะครับ อันนี้ก็แกแบ่งมาให้นะครับ ทางสวนต้นตำรับสายพันธุ์นะครับ จากสวนเรานี่เอง สวนกัปตันพันไม้นะครับ แล้วก็เพจส้มโอทองสยามนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับ สีผิวของเขานะครับ จะออกเป็นสีเหลืองอมส้มนะครับ ลูกนี้เวลาผม
แต่ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวผมจับดูแล้วลูกนี้เปลือกบางนะครับ ค่อนข้างจะบางนะครับ อันนี้อายุต้น4 ปีกว่านะครับ สีผิวเขานะครับ เหลืองออกส้มนะครับ อันนี้พี่แกห่อถุงนะครับ ห่อถุงธรรมดาถุงหิ้วนี่แหละ แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ทับนะครับ นี่แกเก็บไว้เยอะนะครับ เก็บไว้ต้นหนึ่งประมาณเกือบ50 ลูกนะครับ มันก็ลูกจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ อันนี้สายพันธุ์นี้นะครับ บางลูกนะครับ ให้ถึง2 กิโลเนี่ยนะครับ อันนี้ต้นก็ไม่โตมากนะครับ อายุ4 ปีกว่านะครับ ดูสังเกตนะครับ ขั้วเขาสายพันธุ์นี้ขั้วก็เป็นสีส้มนะครับ ทุกลูกเลยนะครับขั้วจะเป็นสีส้มนะครับ ส้มโอทองสยาม เพราะว่าเนื้อข้างในมันจะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนอันนี้ก็ผมก็จะส่งให้ลูกค้าผมนะครับ สวนใหญ่นะครับ ที่ซื้อไปปลูกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้จะส่งไปให้แกได้ชิมนะครับ ท่านละลูกนะครับ <laughs> สวนใหญ่ๆนะครับ เราจะผ่าลูกไหนดี อันนี้เหรอ อันนี้เก็บไว้ดู เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะผ่า2ลูกนะวันนี้นะครับ
พาลูกนี้
ลูกนี้ก็สวย ลูกนี้จะออกทรงหยดน้ำนิดนึงนะครับ มีทรงแป้นแล้วก็ทรงหยดน้ำเนี่ยครับ โอ้ยสวยมากเลย เดี๋ยวอันนี้กัปตันไม่ต้องหยิบไว้แบบนี้หรอกเพราะว่าจะมาจัดการลูกนี้
เอีย
ไม่ต้องจับกัปตันเอาวางไว้แบบนี้แหละ นี่จะได้ถ่ายรูปสวยๆ โอ้โห น่ารักเหรอ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าแนวครึ่ง
อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว
แถมปึ๊บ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 อ๋อ นี่ครับ เนื้อออกสีส้มนะครับ แต่ว่าลูกนี้สีจะไม่ค่อยออกสีส้มเข้มสักเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อเต็มมากเลย นะครับ โอ้ยชิมแล้วเหรอ อร่อยไหมเนี่ย โอ้ยอร่อยนะครับ เม็ดก็เม็ดลีบนะครับ โอ้ยโอ้ยมันก็สกปรกกับจานไก่มาจิ้มแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนิดนึง นะครับ เดี๋ยวขอสต็อปก่อน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ ดูเปลือกเขาก็ไม่ได้หนานะครับ เปลือกบางๆ แค่นี้เอง นะครับ
แกะได้
เรากินแบบลูกทุ่ง เนี่ยครับ แกะง่ายไม่ติดเปลือก นะครับ ลูกนี้สีจะไม่ค่อยเข้ม สีส้มเข้มสักเท่าไหร่นะครับ สีจะออกจืดๆนะครับ บางลูกก็จะเข้มบ้าง กัปตันลองชิมดู หวานอมเปรี้ยวเนาะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ อันนี้ลูกนี้เมล็ดรีบๆ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งได้2วัน นะครับ ถ้าส้มโอถ้าจะให้ดีเราต้อง เขาเรียกว่าให้มันลืมต้นนะครับ สัก 4-5 วันนะ ดูเนื้อเยื่อเขาก็เป็นสีส้มนะครับ นี่ลูกนี้
เอากินก่อน
จะกินแล้วเหรอ อร่อย
กัด
เดี๋ยวพ่อจะผ่าอีกลูกหนึ่ง เอาลูกนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวจะผ่าลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ
กัด
มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เลยเนี่ยครับ เป็นเส้นพวกนี้ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกัน <laughs> เปลือกบางมากนะครับ แค่นี้เอง นะครับ <laughs> เปลือกโคตรบางเลย
ทำหมวกให้หน่อย
ทำไม่ได้ <laughs> เปลือกบางมากนะครับ ได้แค่นี้แหละ
ในหมวก
ถ้าต้นอายุยังน้อยนะครับ ติดลูก นะครับแรกๆปีแรกๆเขาจะเปลือกหนานิดนึงนะครับ
อร่อย
โอ้ย <laughs> เปลือกบางมาก ดูครับ <laughs> คนรีวิวกินเอากินเอา นี่เปลือกบางมาก นะครับ ในท้องตลาดยังไม่มีขายนะครับสำหรับผล นะครับผลของสายพันธุ์นี้นะครับเนื่องจากมันยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับ เพิ่งมีในไทยเราได้ประมาณ 4-5 ปี นะครับ คนก็ยังปลูกน้อยอยู่นะครับผม
อร่อย
อร่อยเหรอ โอ้ยเขากินอย่างนั้นเหรอกัปตัน โอ้ยเขากินอะไรแบบนั้น นี่เลย
เม็ด เม็ด
มีเม็ดหนึ่ง นะครับนี่ ปอกได้แล้วนะครับ
ยำยำ
โอ้ลูกนี้ก็สีจืดนะครับลูกนี้ สีจืดกว่าลูกเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ สีจะจืดกว่าลูกนี้ นะครับลูกแรกจะสีเข้มกว่านะครับ
ถ่ายไม่ได้แล้วกินละ
กินแล้วเหรอ ชิมรสชาติ
โอเค
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยนะครับหวานอมเปรี้ยวนะครับ <laughs> ดูสีหน้า <laughs> โอเคนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือว่า ดอกของส้มโอเขานะครับมันจะหอมหอมเหมือนดอกมะลินะสำหรับตัวผม นะครับสายพันธุ์นี้ นี่เลยยอดอ่อนเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ
เฮ้ยมันตามหัว
<laughs> เวลาแก่แล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับดู ได้ง่ายนะครับเวลาเราหาซื้อกิ่งพันธุ์นะครับจะได้ถูกตามสายพันธุ์นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวนะครับ เอาอันนี้ไปแบ่งให้ญาติๆชิมก่อนนะครับ ส่วนลูกที่แก่นะครับ ส่วนลูกที่ยังไม่แก่นี่ก็จะส่งให้ลูกค้าที่เคยซื้อต้นพันธุ์เราไปปลูกทำผลนะครับ ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว นะครับ ตอนนี้เขาก็ยังไว้ต้นอยู่ยังไม่ได้ไว้ลูกนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้ชิมก่อน โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปกินทั้งหมดนี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย